วันนี้นะคะเราจะทำผัดพริกแกงพุงปลาแซลมอนนะคะ เพื่อเพิ่มโอเมก้าสาม เราได้เนื้อปลาแซลมอนมาหนึ่งกิโล เราจะแบ่งผัดพริกแกงโดยล้างเนื้อปลาแซลมอนให้สะอาดนะคะ เตรียมไว้แล้วก็เตรียม เครื่องที่เราจะผัดนะคะ ก็จะมีโหระพาพริกแกงใบมะกรูดเท่านั้นเองง่ายสุดๆเลย หลังจากนั้นเราจะตั้งเตานะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงเล็กน้อย เพราะว่าเนื้อปลาแซลมอนนะคะ จะมีความมันอยู่แล้วนะคะ น้ำมันจะออกมาเยอะมากตอนที่เราผัดอ่าพอเตาร้อนนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะ ผัดให้ขึ้นหอม ระวังนะคะ เวลาเราใส่พริกแกงกับน้ำมัน มันค่อนข้างที่จะกระเด็น หลังจากนั้นพอเตาเราเริ่มร้อนแล้ว เราจะใส่เนื้อปลาแซลมอนลงไป เนื้อปลาแซลมอนเราไม่ได้หั่นนะคะ เนื่องจากว่าเนื้อปลาแซลมอนที่เราซื้อมานะคะ มันจะเป็นริ้วๆ หรือเขาทำเป็นเส้น ซึ่งเราคิดว่าถ้าเราหั่นมันก็จะชิ้นเล็กเกินไป เราก็เลยนะคะ ไม่หั่นแล้วเราก็จะใส่เป็นชิ้นเล็กๆ ริ้วๆ ที่เขาทำมาอยู่แล้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็ค่อยๆผัดไป วิธีการผัดให้ระวังด้วยนะคะ เพราะว่าเนื้อปลามันจะค่อนข้างที่จะนิ่มเนาะ แล้วก็เวลาผัดเดี๋ยวมันจะเละ มันจะไม่น่าทานนะคะ อ่า เราก็ผัดอยู่ที่ไฟกลางนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ เพราะว่าเวลาผัดเนี่ยพริกแกงถ้าเราทำมันจะค่อนข้างที่จะไหม้เร็ว หลังจากได้ที่เราก็จะปรุงรสนะคะ เราจะใส่ซอสปรุงรสน้ำมันหอยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ชูรสชูใจใส่เข้าไปนิดนึงนะคะ เอาตามชอบตามสะดวกนะปรุงรส แล้วก็ผัดเรื่อยๆนะคะ ผัดจนกว่าเนื้อปลาเราจะสุกแล้วก็เข้าที่ พอเข้าที่เราก็จะเพิ่มความหอมด้วยการใส่ใบมะกรูดฉีกนะคะ ลงไป นะคะ อ่า หลังจากนั้นเราก็ผัดต่อนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มมีกลิ่นหอมของใบมะกรูดขึ้นมารวมกับพริกแกง พริกแกงที่เราใช้เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ เราจะโขลกเองหรือว่าซื้อตามท้องตลาดทั่วไปก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามที่สะดวกเลย ส่วนงวดนี้อุมาก็ซื้อนะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมา หลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าลงไปเพื่อเพิ่มสีสันให้กับผัดพริกแกงของเราเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้เราจะทำให้กับ ลูกชายเนาะ เราก็จะไม่ใส่เผ็ดมาก ผัดให้เข้ากันดีนะคะ เป็นไงคะ สีสันเริ่มมาละ น่าทาน สังเกตที่กระทะเลย พริกแกงเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะไหม้เร็วมาก เราต้องคอยระวังแล้วก็คอยคนให้บ่อยๆนะคะ แต่ถ้าคนมากก็ระวังเดี๋ยวเนื้อปลามันจะเละนะคะ พอผัดสุกได้ที่นะคะ เราจะตามด้วยใบโหระพานะคะ ปิดท้าย แล้วเราก็จะผัดอยู่สักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ใบโหระพาเราให้มันยุบตัวหรือว่าสลดตัวลงเนาะ เนี่ยตอนนี้กลิ่นหอมโชยมาเลยแหละ หลังจากนั้นพอเสร็จนะคะ พอได้ที่เราก็พร้อมที่จะตักเสิร์ฟกันแล้วนะคะ นี่ ผักสลดปิดเตาพร้อมเสิร์ฟค่ะ ปิดเตาได้เลย โอเค เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ สำหรับเมนูวันนี้เป็นผัดพริกแกงพุงปลาแซลมอน น่าทานไหมคะ ขอตัวนะคะ วันนี้เราก็รีบที่จะไปทำงานอีกแล้ว พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ เมนูอะไรคอยติดตามแล้วกัน